สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเงินอุดหนุนชาวนานะคะ หรือเงินประกันข้าวนะคะ ของเกษตรกร ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทแต่ละจังหวัดนะคะ จะได้วันไหน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนอื่นหมอนฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับเงินสนับสนุนให้เกษตรกรนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรที่มีสมุดเล่มสีเขียวนะคะ กับกรมส่งเสริมเกษตรนะคะ ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกินครอบครัวเรือนละ สองหมื่น บาทนะคะ จะพร้อมจ่ายตามแผนของการโอนเงินนะคะ ให้กับเกษตรกรดังนี้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในพื้นที่จังหวัดอะไรบ้างนะคะ ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตรนะคะ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์นะคะ อุทัยธานี จังหวัดตาก จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย และจังหวัดพะเยา แม่ฮ่องสอน และก็จังหวัดลำพูนนะคะ เงินจะเข้าให้วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนจังหวัดอื่นๆที่ยังไม่ได้พูดถึง ก็จะเข้าให้ในวันถัดไปนะคะ ซึ่งในแต่ละวันก็จะมาแจ้งข่าวสารให้กับทุกๆคนได้รู้นะคะ ว่ามีจังหวัดอะไรบ้าง ที่เงินจะเข้าแล้วให้เราเนี่ยไปเช็คได้เลยที่ธนาคารธกสนะคะ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือใครที่ใช้แอปพลิเคชันของธนาคารธกส A-Mobile พวกนี้สามารถเข้าไปเช็คได้ในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ เกษตรกรจะได้นะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่สำหรับเงินส่วนต่าง เงินส่วนต่างนี้ก็จะทยอยเข้าให้ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็วันนี้ก็เริ่มข้าวนะคะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็เริ่มข้าว แต่ละส่วนต่างก็จะได้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ว่าราคาที่เขาได้ประกันระบุออกมาราคาสูงกว่าก็จะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะคะ สามารถเข้าไปเช็คเข้าไปตรวจสอบได้ในแอปพลิเคชัน หรือธนาคารธกสได้ทั่วประเทศเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้หมอนก็มาแจ้งข่าวสารสำหรับจังหวัดนะคะ ที่จะได้รับเงินประกันข้าวนะคะ ที่เข้าให้ในวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ